คนเดียวที่ยังไม่พร้อมคือโซลชา ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วหรือยัง แมนยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของโอเล่กุนนาโซชา ที่ในเดือนธันวาคมนี้จะครบรอบ 3 ปีแล้วที่โอเล่กุนนาโซชาคุมทีมนี้อยู่ แน่นอนว่ามีหลายอย่างที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการวางรากฐานให้สโมสรด้วยวิถีของแมนยูไนเต็ดที่เราคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าดาวรุ่งที่น่าจับตามอง เพื่อสร้างทีมเยาวชนที่แข็งแกร่ง รวมไปถึงการคว้านักเตะระดับท็อปเข้ามาร่วมทีมอีกหลายๆคน ถ้าเราย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่โซชาเข้ามาทำทีม ขุมกำลังในวันนั้นกับวันนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นี่คือเรื่องดีๆที่โซชามอบให้กับสโมสรแห่งนี้ สิ่งหนึ่งที่โซชามักจะพูดถึงอยู่เสมอก็คือโปรเจกต์การทำงานของเขา มันคือการสร้างทีมระยะยาวเพื่ออนาคต เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลา และสิ่งเดียวที่โซชามักจะเอ่ยปากขอจากแฟนบอลนั่นก็คือ การขอให้แฟนบอลทุกคนเฝ้ามองทีมด้วยความอดทน และให้เวลาทีมทีมนี้ได้พัฒนาขึ้น แต่แน่นอนว่าความอดทนของแฟนบอลแต่ละคนนั้นมีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นกระแสต่างๆในเหล่าสาวกปีศาจแดง มักจะมี2ฝ่ายใหญ่ๆ นั่นก็คือ ฝ่ายที่ยังอดทนและสนับสนุนให้โซชาทำงานต่อไป และฝ่ายที่หมดความอดทน และเรียกร้องให้แมนยูไนเต็ดหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ดีกว่าโซชาเข้ามาทำทีม และแน่นอนว่าไม่ว่าจะเหตุผลของฝ่ายไหน มันก็มีน้ำหนักพอๆกัน จนไม่สามารถชี้ถูกและผิดได้อย่างชัดเจนสักเท่าไหร่ จริงๆ แล้วถ้าเราแฟร์พอ สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงและไม่สามารถปฏิเสธได้เลยก็คือโอเล่กุนนาโซชามีพัฒนาการมากขึ้นจริงๆ โดยการวัดจากผลงาน 2 ฤดูกาลแรกของเขา ไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มได้มากขึ้น การเก็บชัยชนะได้มากขึ้น การผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศในรายการฟุตบอลถ้วย ส่วนในฟุตบอลลีก การคุมทีมแบบเต็มตัวฤดูกาลแรกของโซชา เขาพาทีมจบอันดับที่ 3 แต่ในฤดูกาลที่แล้ว เขาจบด้วยการเป็นรองแชมป์ แถมยังมีช่วงเวลาที่ขึ้นไปลุ้นแชมป์เป็นระยะเวลาสั้นๆอยู่ด้วย แผลใหญ่แผลเดียวของโอเล่กุนนาโซชาในฤดูกาลที่แล้วก็คือ การตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบที่รับไม่ได้จริงๆ นอกจากนั้นผลงานของเขาในฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าทำได้ตามที่คาดหวัง เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ได้หวังว่าแมนยูไนเต็ดจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลที่แล้ว เพราะฉะนั้นการจบด้วยการเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีพอสมควร สิ่งเดียวที่โอเล่กุนนาโซชายังขาด และเป็นสิ่งที่แฟนบอลเรียกร้องจากเขามากที่สุดนั่นก็คือการคว้าแชมป์ และนี่คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้แฟนบอลหลายคนไม่เชื่อใจว่าโอเล่กุนนาโซชาจะสามารถพาทีมนี้ประสบความสำเร็จได้ แน่นอนว่าเหตุผลแฟนบอลส่วนที่รับได้กับผลงานของโอเล่กุนนาโซชาก็ยังมีอยู่ สาเหตุก็เพราะว่าการเป็นรองแชมป์ทั้งสองรายการเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ เพราะถ้าไปดูขุมกำลังของแมนซิตี้ที่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้ว ตัวจริงของแมนยูไนเต็ดอาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงได้ แต่ขุมกำลังสำรองปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแมนยูไนเต็ดยังห่างกับแมนซิตี้อยู่ก้าวหนึ่งจริงๆ ส่วนการแพ้ให้กับบียาร์เรอัลในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกก็เป็นการแพ้จุดโทษ และพวกเขาก็ยังขาดกัปตันทีมคนสำคัญอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมนั้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นการเป็นรองแชมป์2รายการจึงเป็นสิ่งที่พอเข้าใจได้สำหรับแฟนๆบางคน ในตลาดซัมเมอร์รอบที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดจัดการเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้นโดยการคว้าจาดอนซานโช ราฟาเอลวาราน และคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งเมื่อประกอบกับทีมชุดที่มีอยู่แล้ว ทีมชุดนี้น่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดชุดหนึ่งของแมนยูไนเต็ดหลังจากยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นความคาดหวังของแฟนๆในฤดูกาลนี้จึงสูงมากๆ พวกเขาไม่สามารถยอมรับได้แน่ๆ ถ้าเกิดว่ายังจบฤดูกาลด้วยการที่ไม่ได้แชมป์อะไรเลยอีกปี และถ้าเป็นแบบนั้นเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครสามารถปกป้องตัวของโซชาได้อีกแล้ว แม้ว่าจะเป็นฝ่ายที่เคยสนับสนุนเขาก็ตามที แมนยูไนเต็ดเปิดฤดูกาลได้อย่างงดงามด้วยการถล่มลีดยูไนเต็ดในสงครามกุหลาบไป5-1 แต่ในนัดถัดมาพวกเขาก็พลาดเสมอให้กับเซาท์แฮมป์ตัน1-1 ก่อนที่จะมาชนะวูฟแฮมป์ตัน1-0 แบบฮือจับสุดๆในนัดที่ 3 และหลังกลับมาจากช่วงพักเบรกทีมชาติแมนยูไนเต็ดเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้4-1 จนถึงตอนนี้แมนยูไนเต็ดยังครองตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกได้อยู่ แต่เกมที่หายนะมากที่สุดของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ก็คือการแพ้ยังบอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบช็อกโลก เป็นนัดที่แฟนบอลผิดหวังมากๆ เพราะขุมกำลังยังไงก็เหนือกว่าเห็นๆแม้ว่าพวกเขาจะเหลือ 10 คนก็ตาม และแม้ว่าในเกมถัดไปที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้2-1 อาจจะพอลดกระแสลงไปได้บ้าง แต่ในเกมคาราบาวครับ พวกเขากลับแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮม1-0 และตกรอบไปตั้งแต่ไก่โฮ แต่ในเกมนี้แมนยูไนเต็ดส่งนักเตะตัวสำรองลงทั้งชุด ยังพอที่จะเข้าใจได้บ้าง แต่ในนัดล่าสุดที่พวกเขาแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไป1-0 แบบซวยซ้ำซวยซ้อนสุดๆ เพราะพวกเขาเสียทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์กับลุคชอที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างการแข่งขัน แถมบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ยังยิงจุดโทษไม่เข้าอีก เป็นเกมที่อะไรก็ดูแย่ไปหมดจริงๆ จนถึงตอนนี้เสียงสนับสนุนจากแฟนบอลที่มีต่อตัวโอเล่กุนนาโซชากำลังน้อยลงทุกวัน หลายคนตั้งคำถามว่าถ้าผู้จัดการทีมยังเป็นโซชาอยู่แมนยูไนเต็ดจะคว้าแชมป์ได้จริงๆหรอ เพราะพวกเขาต้องเจอทั้งเป๊ปกวาร์ดิโอลา เจอเกนคล็อปและโทมัสทูเคิลที่ว่ากันตามตรงแล้ว ยังไงก็เหนือกว่าโอเล่กุนนาโซชาแน่นอน ความไม่เชื่อมือในตัวของโซชาจึงมีมากขึ้นทุกๆวัน และมีอีกหลายๆอย่างที่โอเล่กุนนาโซชายังไม่ยอมแก้ไขสักที ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้เกม การเปลี่ยนตัวที่ช้าเกินไป รวมไปถึงการเสียประตูแบบง่ายๆ และไอเดียในเกมรุกที่ดูตื้อๆตันๆ เวลาเจอคู่แข่งที่เล่นเกมรับแน่นๆ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาของโซชามาโดยตลอด ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามาคุมทีม แต่กลับกลายเป็นว่าจะครบ 3 ปีแล้ว สิ่งเหล่านี้ยังไม่ถูกแก้ไขเลยสักนิดเดียว เหตุผลที่ว่าโซชากำลังสร้างทีมเพื่ออนาคตอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เวลาเขาไม่สามารถใช้ได้อีกแล้วในปีนี้ และไม่แปลกใจเลยที่แฟนๆจะไม่เชื่อมั่นในตัวของโซชา ลองคิดดูว่าคุณมีกองหลังที่แพงที่สุดในโลก ยืนคู่กับกองหลังแชมป์โลก แต่คุณกลับเก็บคลีนชีทได้แค่นัดเดียว คุณมีตัวรุกอย่างจาดอนซานโช บรูโน่ เฟอร์นันเดส คริสเตียโน โรนัลโด แต่คุณกลับเจาะคู่แข่งที่เล่นเกมรับแน่นๆไม่ได้ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แฟนๆ หลายคนรับไม่ได้จริงๆ จริงอยู่ว่าต้องให้เครดิตคู่แข่งด้วย แต่ในเมื่อเราเป็นแมนยูไนเต็ดเราไม่สนใจว่าคู่แข่งเล่นดีแค่ไหน เพราะสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ก็คือ เราต้องเล่นให้ดีกว่าคู่แข่งของเรา แทนที่จะมานั่งชมว่าทีมคู่แข่งเล่นดีขนาดไหน เราควรคิดดีกว่าว่าทำไมเราถึงเล่นดีกว่าคู่แข่งไม่ได้ และถ้าเราเล่นดีกว่าคู่แข่งไม่ได้ คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือตัวของผู้จัดการทีมอย่างโอเล่กุนนาโซชา นี่คือจุดยืนของช่อง MancunianThailand มาโดยตลอด ถึงแม้ว่าผมจะ support โซชามากแค่ไหนก็ตาม แต่เขาไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้จริง ๆ จริงอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของแมนยูไนเต็ดไม่ได้แย่อย่างที่พวกเราคิด พวกเขามีคะแนนตามหลังจ่าฝูงแค่1คะแนน แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าในช่วง 6 เกมแรกของฤดูกาลแมนยูไนเต็ดไม่ได้เจอกับงานที่หนักมากเท่ากับทีมใหญ่ทีมอื่นๆแมนยูไนเต็ดไม่เจอกับทีมใหญ่ทีมอื่นๆเลย ในขณะที่ทั้งเชลซีแมนซิตี้และลิเวอร์พูลจะต้องตัดแต้มกันเอง มันเป็นโอกาสที่ดีที่แมนยูไนเต็ดจะสามารถโกยคะแนนจากตรงนี้ให้ได้อย่างน้อยก็ 15 แต้ม และขึ้นนำไปเป็นจ่าฝูงด้วยซ้ำแต่โซชาก็ทำไม่ได้ แบบนี้จะให้แฟนบอลเชื่อได้ยังไงว่าโปรแกรมฮฤโหดในช่วงเดือนตุลาคมแมนยูไนเต็ดจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยดี และยิ่งไม่ต้องพูดถึงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ ที่พวกเขาจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลทีมที่เคยเอาชนะพวกเขาได้ในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้ว และถ้านัดนี้แมนยูไนเต็ดแพ้อีก มันจะเป็นการแพ้คาบ้าน 3 นัดติดต่อกัน ซึ่งนี่คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งกับทีมที่จะเป็นแชมป์อย่างน้อยๆในบ้านของคุณ คุณต้องเก็บผลการแข่งขันให้ได้ และโอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะไม่สามารถเอาชนะบียาร์เรอัลได้ ก็มีสูงอยู่พอสมควร เพราะเขาไม่สามารถใช้งานอารอนวันบิสซาก้าที่ติดโทษแบนได้ ส่วนลุคชอกับแฮร์รี่แม็กไกวที่บาดเจ็บไปในนัดล่าสุด โซชาเองได้บอกว่าพวกเขาไม่น่าจะหายทันในเกมนี้ทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดจะแพ้กับบียาร์เรอัลและแน่นอนว่าถ้าพวกเขาแพ้บียาร์เรอัลอีกรอบ โอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายก็จะลดลงไปอีก และถ้าพวกเขาไม่สามารถเข้ารอบไปได้ จะให้แฟนบอลเชื่อได้ยังไงว่า ผู้จัดการทีมที่พาทีมตกรอบแบ่งกลุ่ม 2 ปีติดต่อกัน จะพาทีมนี้ประสบความสำเร็จได้ เพราะแค่รอบแบ่งกลุ่มยังผ่านไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ถ้าโซชายังแพ้อีก รับรองได้เลยว่า แม้แต่แฟนบอลที่ปกป้องเขามาตลอด ก็ไม่สามารถปกป้องเขาได้อีกแล้ว เหตุผลที่ว่าเราอยู่ในช่วงของการสร้างทีมเพื่ออนาคต มันไม่สามารถใช้ได้อีกแล้ว เพราะพูดกันตรงๆว่าทีมชุดปัจจุบันนี้ พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์เหลือแค่เพียงตัวของโซชาเท่านั้นที่ยังไม่พร้อม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MancunianThailand และ Facebook Fanpage MancunianThailand ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ